เปิดกล้องมาก็เห็นข้าวผัดปลาแซลมอน แซลมอนเลยนะคะเนาะ จะเอิ้นถืกบ่ แซลมอนหรือแซลมอนนะคะ ไปค่ะ ติ๊กจะพาเฮ็ดวิธีเฮ็ดนะคะ เริ่มด้วยเอาปลาแซลมอนมาหั่นเป็นลูกเต๋าใหญ่น้อยแล้วแต่เราชอบค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่พวกเครื่องต่างๆ ลงไปนะคะ ก็เดี๋ยวตอนแรกเรามาเตรียมแครอทก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตามสะดวก ใครชอบเล็กมากก็หั่นเล็กมาก ใครชอบไม่เล็กก็ไม่ต้องเล็กมากนะคะเนาะ ติ๊กก็เตรียมอุปกรณ์เป็นปลาแซลมอน แล้วก็มีแครอท แล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็ทำการปลอกก่อน ปอกเปลือกแครอทก่อนนะคะ ได้พากันหยังกินข้าวกันเนาะค่ะ มื้อนี้แซ่บแบบมัม เฮ็ดข้าวแลงเป็นข้าวผัดปลาแซลมอนนะคะเนาะ ทำง่ายๆ มาดูวิธีทำกันนะคะ ว่าทำยังไง ก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนเลยค่ะ อันดับแรกมีแครอทนะคะ หั่นชิ้นเล็กๆ ตามที่ชอบใจ ใครชอบชิ้นใหญ่ก็ใส่ชิ้นใหญ่ เอาตามใจเฮามักกินนั่นแหละค่ะ ตามใจปากเจ้าของนั่นแหละค่ะ เอาง่ายๆ เลยเนาะ เป็นเมนูที่เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีจ้าเนาะ เป็นเมนูที่มีประโยชน์ด้วยนะ ลองทำดูนะคะ ทำตามติ๊กได้เลย เป็นวิธีง่ายๆ ทำง่ายๆ เลยค่ะ ก็เหมือนข้าวผัดบ้านเรานี่แหละค่ะ ทำเหมือนข้าวผัด แต่ว่าเราใช้ปลาแซลมอนแล้วก็ไข่นะคะ ไข่ไก่ ติ๊กใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ติ๊กก็จะเริ่มเตรียมอุปกรณ์นะคะ คือการหั่นแครอทลงไปเลยนะคะ หั่นลงไปเลยค่ะ แล้วก็หั่นจนสวยงามพุ้นละ เฮาก็จั่งค่อยเอาที่เฮาชอบใจล่ะค่ะ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ตามสำบายโลด ขอทั้งพากย์ไทยพากย์ลาวเด้อจ้ะเด้อ นะ ไปค่ะ หั่นไปเลย ชีวิตเมืองนอกจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่มีร้านปากซอยให้ออกไปซื้อเด้อค่ะเด้อ อยากกินก็เฮ็ดกินเองนะคะ ซื้อมาไว้ในบ้าน มีอุปกรณ์อะไรก็ทำค่ะ พอหั่นแครอทเสร็จ ติ๊กก็จะไปจัดการหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่ก็หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆ นะคะ ตามสะดวกเลย ใครไม่ชอบเป็นลูกเต๋า หั่นแบบไหนก็ได้ตามที่คุณชอบใจเลยจ้า มื้อนี้อากาศเบอร์ลินหนาวหนาวเด้อค่ะทุกคนเนาะ -2 องศานะคะ ติ๊กก็ออกไปข้างนอกมานะคะ มีแดดนะ แต่ว่าหนาวมากนะคะ อากาศเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมใส่ถ้วยไว้ค่ะ อุปกรณ์เฮาเนาะ อันมือนี่ติ๊กล้างอะเด้อค่ะเด้อ เป็นหยังติ๊กคือบ่ใส่ถุงมือ หนึ่ง ติ๊กทำกินเองนะคะ ทำกินเอง ไม่ได้เปิดร้านอาหารนะคะ เนาะ ติ๊กก็เลยบ่ต้องใส่ถุงมือนะ แต่ติ๊กล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เนาะ อย่าเพิ่งมีดราม่านะคะ ดราม่า <laughs> เอาหอมหัวใหญ่มาหั่นเลยจ้า ปัตตานีนะ เดี๋ยวขอเบิ่งหอมหัวใหญ่ก่อนมันอยู่ทางใด นี่ค่ะ เอามาละค่ะ เอาเศษที่เราเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะ เพราะเราประหยัดทิชชู่ค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะนะ ไปค่ะ หั่น ก่อนสิหั่นหอมกะหั่นปอกเปลือกแล้วก็ล้างก่อนเด้อค่ะเด้อ เพื่อความสะอาดนะจ๊ะ ล้างเสร็จแล้วก็มาหั่นนะคะเนาะ อันนี้ทิ้งได้จ้า ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ก็เปิดน้ำล้างหอมเลยจ้า นั่นล่ะ ครัวน้อยๆ ของติ๊กเองนะจ๊ะ ไปค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ ตามที่เราสะดวกเลยนะคะ ก็หั่นๆ ไปจ้า เห็นบ่ นี่ล่ะ หั่นง่ายๆ สบายๆ สะดวกสะดวก มักไผมักมันนะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยจัดไปคือติ๊กว่าล่ะ เฮ็ดกับข้าวเฮาเฮ็ดกินเอง เฮาก็เอาตามที่เฮามักนั่นล่ะค่ะเนาะ อันใดพิถีพิถันกะบ่มีเวลาก็บ่ต้องพิถีพิถันค่ะ กะลกปกเป๊กคือเชฟกระทะฮ้างออกมาก็แซ่บคือเก่า เห็นบ่ กำลังดังเลยจ้าในแอปฟ้า <laughs> เชฟกระทะฮ้างนะคะ นั่นล่ะ เตรียมไว้จ้า เตรียมไว้ใส่ถ้วยไว้ แล้วเฮาก็สิมาปรุงปลานะคะ ที่เฮาหั่นเป็นลูกเต๋าไว้ แล้วก็เตรียมตัวทอดเลยค่ะ จะเอาไปทอดก่อนนะ ก่อนจะทอดคุณต้องใช้แป้งโกกินะคะ คลุกปลาก่อนเด้อ เดี๋ยวติ๊กจะปรุงให้เบิ่งนะคะ ติ๊กก็สิใส่เป็นพริกไทย ผงกระเทียม แล้วก็เกลือนะคะ ลงไปเนาะ อันนี้ใส่พริกไทยลงไปก่อนจ้ะ ใส่พริกไทยลงไป แล้วก็คนๆๆ โคโลโคโล โคเลโคเล ให้มันเข้ากันนั่นล่ะจ้า เสร็จแล้วก็เอาเกลืออันน้อยนิดของติ๊กนี่มาใส่จ้ะ <laughs> ทันได้เติมนะคะ บ่ทันได้เติมเนาะ ใส่ลงไปจ้ะ เสร็จแล้วติ๊กก็จะเอาผงกระเทียมนะคะ ให้มันหอมเนาะ เพื่อจะดับกลิ่นคาวเขานะคะ แต่ว่าพริกไทยก็สามารถดับได้แล้วค่ะ แต่ว่าก็ใส่ผงกระเทียมลงไปให้มันหอม ว่าง่ายซะค่ะ ใส่ลงไปหลายเติบค่ะ มักกระเทียมหลายก็ใส่หลายๆ ค่ะ ติ๊กก็ใส่หลายเติบนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ จากนั้นติ๊กก็จะใส่แป้งโกกินะคะ แป้งทอดกรอบ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เอาให้มันคลุกกับเนื้อปลานิดหน่อย แล้วเอาไปทอดนะคะเนาะ บ่ต้องใส่ซะจนหนาตึบ บ่ต้องนะคะ ใส่คลุก คลุกให้มันติดเนื้อปลาน่ะ เวลาเราทอดมันจะได้แบบกรอบๆ นอกนุ่มในนะคะ แซ่บๆ เนาะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะเอาแป้งโกกิลงมาเลยค่ะ ติ๊กเอาใส่กระปุกไว้เนาะ ติ๊กใส่ประมาณ 2 ช้อนนิดๆ นี่แหละค่ะ 2 ช้อน บ่แม่นช้อนใหญ่เด้อค่ะ ช้อนน้อยๆ เนาะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปจ้ะ นั่นละ 2 ช้อน แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้แป้งมันทั่วเนื้อปลาที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะขึ้นเลยจ้า แล้วเราก็จะค่อยๆ ทอดไป ไม่ต้องไปขยับเขาเยอะนะคะ ทอดให้เขาอยู่ตัวก่อนแล้วค่อยกลับด้านนะจ๊ะ เนาะ มันบ่ฟงหรอกค่ะ เพราะมันมีแป้งกรอบอยู่เนาะ เคลือบปลาอยู่นะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ กระทะทอดลงไปเลยจ้า เปิดฟังโหนกระแสพร้อมเลยค่ะนั่นในแท็บเล็ตนั่น <laughs> ก็เลยต้องมาพากย์เสียงเอานะคะ เพราะว่าสามีก็เล่นเกม มันก็จะเสียงดังแหน่จักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ติ๊กก็จะรองน้ำมันก่อนชิ้นแรก แล้วก็เอาลงทั้งหมดเลยนะคะ หมดถ้วยนะคะ ถ้วยก็เอาไว้ฮองน้ำมันก่อน เพราะว่าเราต้องกรองน้ำมันออกจากโตปลาก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ ให้เขาแบบเซ็ตโตอีกด้านหนึ่งก่อน เราจั่งกลับด้านนะคะ เราก็สิค่อยๆทอดไปให้มันกรอบนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ให้มันกรอบนอกนุ่มในนะคะ แป้งนี่สำคัญเด้อ คลุกเข้าไปแต่อย่าคลุกหนา คลุกหนาหลายมันก็สิบ่แซ่บนะคะ คลุกพอแบบให้มันติดเนื้อปลานิดๆก็พอนะคะเนาะ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือเรียวๆ ไม่ได้ตัดคลิปเยอะแยะนะคะ เนาะ เอาให้เบิ่งยาวๆไปเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติ๊กฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ให้แซ่บแบบมัมแน่นะคะเนาะ รักน้อยๆ แต่รักนานๆ คือเขาว่านั่นล่ะค่ะ <laughs> บ่ถืกใจผู้ใดก็กดเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ เนาะ เนี่ยค่ะ ไปค่ะ ก็ค่อยๆทอดปลาลงไปนะคะ ค่อยๆทอดนะคะ สิพากย์ทั้งไทยและลาวเด้อค่ะเด้อ จะถนัดลาวมากกว่านะคะ ค่อยๆทอดให้ปลามันกรอบนะคะ ให้เหลือง สีเหลืองกรอบตามใจเราเลยนะคะ ตามใจเราเลยว่ามันจะออกมาสวยงามไหมนะคะ อยากได้สวยเหลืองขนาดไหนก็ทอดไปจ้ะนะคะ ติ๊กก็สิทอด ค่อยๆทอดไปนะคะ เนาะ ทอดไปเรื่อยๆจ้า นั่นล่ะ เห็นบ่ สีก็ค่อยๆเหลืองไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ต้องไปพลิกเขาแรงเด้อ เดี๋ยวเนื้อปลามันจะแตก ปกติแล้วถ้ามันเซ็ตตัวแล้วมันก็จะไม่แตกหรอกค่ะ มันก็จะมีแป้งเคลือบเขาอยู่ข้างนอกนะคะ มันก็จะสวยงามแล้วก็อร่อยค่ะ เมนูนี้ลูกก็ชอบ สามีก็ชอบ บอก โอ้ เดี๋ยวจะซื้อปลาให้เธออีก เธอจะได้ทำให้ฉันกินอีก ว่าซั่นนะคะ นี่แหละค่ะ ผู้หญิงไทยเอาใจเก่งเขาว่า <laughs> กับข้าวกับน้ำ งานนอกบ้านก็เฮ็ด เขาว่านะคะ นี่ล่ะ ไปค่ะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็จะทอด นี่เห็นไหม เขาก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เหลืองเสร็จแล้วเราก็กลับด้านค่ะ กลับด้านนิดนึง ให้เขาเหลืองทั่วๆเนื้อปลานะคะเนาะ เสร็จแล้วก็ตักออกกรองน้ำมันไว้ แล้วก็จะไปผัดข้าวนะคะเนาะ อยากสิบอกว่า นึกว่าเจ้าของกดกล้องถ่ายค่ะ ตอกไข่ลงสามหน่วย พันจนแห้ง แล้วก็ใส่ข้าว จั่ง อ๋อ มาเบิ่งกล้อง อ้าว ลืมกดกล้อง ก็เลยจะเห็นตอนเอาข้าวเอาไข่ลงแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาเอิ้นว่าทางลัดค่ะ <laughs> บ่แม่นหยังค่ะ ลืมจ้ะ เนี่ยค่ะ เหลืองได้ที่แล้วเห็นไหม ติ๊กก็จะเริ่มทำการตักออกนะคะเนาะ ตักออกแล้วก็ พักมันไว้ก่อน พักเนื้อปลาไว้นะคะ แล้วเราค่อยมาทำข้าวก่อน เราค่อยเอาปลาลงนะจ๊ะ ตามขั้นตอนตามวิดีโอเลยค่ะ ติ๊กก็พากย์เสียงเอายาวเติบนะคะเนาะ เพราะว่ามันบ่สะดวกในการเว้าไปเฮ็ดไปเนาะ เพราะว่าทั้งเสียงเจ้าของเบิ่งโหนกระแส แล้วก็เสียงสามีเล่นแท็บ เล่นเกมนะคะ มันก็สิดังกิ๊ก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 ซี้เนาะ ติ๊กก็เลยต้องมาพากย์เอาจ้า นั่นล่ะ สิพยายามเฮ็ดหลายๆ เมนูออกมาให้เบิ่งนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าติ๊กพักร้อนเนาะ อาจจะไม่ได้พากิน แต่อาจจะพาไปทำวิธีทำ หรือบางคลิปอาจจะพากิน บางคลิปก็อาจจะเป็นคลิปสั้นอย่างนี้นะคะ ผสมปนเปกันไปนะคะเนาะ นั่นล่ะค่ะ กะติ๊กก็ว่ามันได้ที่แล้วเนาะ ปลาเฮาก็สิตักขึ้นแล้วค่ะ บัดตอนนี้ แล้วก็จะตักขึ้นนะจ๊ะ ใส่กระชอนกรองน้ำมันลงไปนะจ๊ะ เอาไปพักไว้ในถ้วยปลาที่เฮาคลุกไว้หม่องหนึ่งนั่นล่ะค่ะ ให้มันโต่งน้ำมันก่อน ใส่ให้มันคุ้มค่ะ อย่าเพิ่งเอาลงหม่องล่างเนาะ ไปเรื่อยๆ เลยจ้ะ ติ๊กว่าสีสวย ได้สีได้แล้วค่ะ กรอบแล้วตอนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าใช้ไฟกลางเนาะ อย่าใช้ไฟแรง มันจะไหม้ก่อนสุกนะคะ แต่ปกติเนื้อปลามันจะสุกง่ายอยู่แล้ว ยิ่งปลาแซลมอนอย่างนี้ยิ่งง่ายเลยค่ะ สุกง่ายๆ เลยนะ ไม่ได้ยุ่งยาก แล้วก็บ่มีกระเด็นนะคะเนาะ ติ๊กก็จะทำการตักขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ ตักพักไว้นะคะ ส่วนหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วแต่เราเลยนะคะ เราชอบเล็กกว่านี้ก็หั่นเล็กกว่านี้ แต่ติ๊กชอบแบบใหญ่ๆ ค่ะ เต็มปากเต็มคำนะคะ ก็คือชิ้นปลานะคะ อย่าคิดลึก <laughs> ชิ้นปลานะคะ เต็มปากเต็มคำเราไปเลย มันจะได้สะใจค่ะ เฮ็ดกินเองนะ ถ้าคุณไปกินในร้านอาหารก็แพงอยู่นะ เนาะ มันก็เป็นเมนูที่ถือว่าแพงอยู่นะคะ ข้าวผัดปลาแซลมอนนี่เนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อย พักไว้ค่ะ เห็นบ่ เหลืองสวยเลยนะคะ ติ๊กก็จะพักไว้ก่อน แล้วติ๊กก็จะไปทำการผัดข้าวค่ะ ปรากฏว่าอีฉันลืมกดวิดีโอนะคะ ตอกไข่ลงสามหน่วย แล้วก็พอไข่แบบเป็นชิ้นเป็นอัน แบบไข่สุกแหน่จักหน่อย เฮาก็เอาข้าวลงเลยนะคะ แล้วก็ผัดเลยค่ะ ผัดข้าวให้เข้ากันก็ใส่ปกติเลย ติ๊กก็จะใส่พริกไทย แล้วก็ผงกระเทียมเหมือนเดิมนะคะ ให้มันหอม แล้วก็ซอสฝาเขียว ซอสหอยนะคะ น้ำตาลลงไปจ้ะ เนี่ยค่ะ ตามนั้นเลยนะคะ เครื่องปรุงไทยๆ เฮา ติ๊กเป็นครัวไทย แต่ว่าครัวไทยจิตใจไทย แต่อยู่เบอร์ลินเยอรมนีจ้า <laughs> กับข้าวอาหารฝรั่งบ่ค่อยได้เฮ็ดดอกค่ะ สามีติ๊กก็กินอาหารไทยเก่งเนาะ แต่ว่านางกินเผ็ดบ่ค่อยได้แค่นั้นเองค่ะ ติ๊กก็จะใส่ไปเรื่อยๆ ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ เลยนะคะ ไปเลยค่ะ ผัดให้มันเข้ากันกับเครื่องปรุงที่เราลง แล้วก็ค่อยใส่เนื้อชิ้นปลาลงไป ใส่ปลาลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วค่อยใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็แครอท ผัดให้เข้ากัน ชิมรส ถ้าไม่ได้ใจอันไหนก็เติมอันนั้นลงไปอีกค่ะ นะ ติ๊กเป็นคนกินหวานแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ นี่ ติ๊กก็จะเริ่มใส่พริกไทยแล้วค่ะลงไปเนาะ แล้วติ๊กก็จะใส่ อะไรล่ะ น้ำตาลค่ะลงไป พูดแล้ว มักกินหวานนะคะ ครอบครัวนี้กินหวานนะคะเนาะ สามีก็มักกินหวานค่ะ มันก็บ่ได้หวานคือของหวานหรอกค่ะ เฮาก็ปรุงเอา เพราะว่ากระทะก็กระทะใหญ่เติบอยู่นะคะเนาะ คือเฮ็ดกระทะใหญ่เลยนะคะเนาะ ปลาสองชิ้นใหญ่ๆ เอามาหั่นนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ผัดไปค่ะ เสร็จแล้วก็ชิมรสนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็พอมันเข้าน้ำเข้าเนื้อก็เอาปลาที่เราพักไว้นะคะ เอามาลงเลยนะคะ เอามาลงแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตบท้ายด้วยหอมหัวใหญ่แล้วก็แครอทค่ะ แล้วก็จัดเสิร์ฟใส่จาน ใส่บักแตงกวาลงไปค่ะ แต่ว่าติ๊กไม่เอามะนาวนะ แต่ติ๊กทำพริกน้ำปลานะคะ กินด้วยนะจ๊ะ ไม่ได้เอามะนาวมาบีบโรยข้าวผัดนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มใส่แล้วนะจ๊ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าซอสฝาเขียวติ๊กว่ามันน่าจะพอแล้ว แต่อาจจะเติมอยู่นิดนึง เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะ ว่ามันเป็นรสชาติที่เราได้ใจไหม บอกง่ายๆ ก็คือปรุงรสชาติให้เจ้ามักกันละค่ะ นี่ค่ะ เริ่มใส่เนื้อปลาลงไปแล้ว ทำไมเราถึงทอดปลาก่อน เพราะว่ามันจะได้ไม่คาว แล้วก็มันก็จะได้มีซิกเนเจอร์ในการกรอบอร่อยนะคะเนาะ ผัดไม่ต้องนานนะคะ แล้วเราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ แล้วก็แครอทค่ะ เนี่ยค่ะ สีสันน่ากินไหมคุณ ขนาดพากย์ไปก็ยังอยากกินอีกอยู่ <laughs> กะมักค่ะ กะมักปลาแซลมอนอยู่เนาะ แต่ว่าติ๊กบ่กินดิบเด้อ ติ๊กกินสุกจ้ะ จากนั้นติ๊กก็จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ ที่เราเตรียมไว้นั่นแหละค่ะ แล้วก็แครอทค่ะ บ่ต้องสวยงามก็ได้ค่ะ เอาตามที่เฮามักนั่นล่ะ ผู้ใดมักชิ้นใหญ่ก็ชิ้นใหญ่ ผู้ใดมักชิ้นน้อยก็ชิ้นน้อยค่ะ ของติ๊กเอาชิ้นส่ำนี้พอนะคะเนาะ อันนี้มีเท็กเจอร์ในการเคี้ยวกรุบๆๆๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ กะผัดรวมกันก็เป็นอันเสร็จค่ะ ชิมรสอีกครั้งหนึ่ง ขาดเหลืออะไรก็ใส่ตามใจเราได้เลยค่ะ เฮ็ดง่ายๆเนาะ เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อาจจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเราต้องไปทอดปลาก่อน เพราะว่าถ้าไม่ทอดติ๊กก็มันไม่น่ากินนะคะ มันต้องทอดก่อนนะคะ ทุกคนนะ หรือเราจะทอดอย่างนี้แล้วทำเป็นน้ำจิ้มสามรสราดก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะนะ ใส่กระเทียมเจียวเยอะนะคะ อร่อยค่ะ ลองทำดูค่ะ เดี๋ยววันไหนทำจะทำวิดีโอให้ดู ติ๊กเติมน้ำตาลลงไปอีกนิดนึงนะ เพราะว่าข้าวมันเยอะเนาะ เติมไปอีกนิดนึง แล้วติ๊กก็จะคนๆๆให้เข้ากัน แล้วก็ติ๊กเติมซอสฝาเขียวลงไปอีกนิดนึงค่ะ ให้เขากลมกล่อมพอดีเลยทีนี้ เวลาเสิร์ฟก็ถ้าอยากได้มะนาว คนที่เราจะเสิร์ฟให้อยากได้มะนาวก็ให้เขานะคะ ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องใส่ ส่วนสามีติ๊กเขาไม่ใส่มะนาวนะคะ เขาก็กินปกติเลย กินกับแตงกวา ส่วนติ๊กก็ทำพริกน้ำปลาค่ะ เปรี้ยวๆ กินด้วยกันไปเลย นี่ค่ะ ผัดคลุกเคล้าเข้ากันนิดนึงก็เป็นอันจบค่ะ ปิดไฟแล้วก็เสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ เสียดายแต่ว่าบ่ได้ตอกไข่ให้เบิ่งไงเนาะ ข้ามขั้นตอนคือผัดข้าวเลย ต้องขอประทานอภัยค่ะ อีฉันลืมกดกล้องค่ะ เกือบผัดจนแล้วนะคะ เกือบเสียเวลา <laughs> เรียบร้อยจ้า เห็นบ่คะ ข้าวผัดปลาแซลมอนเรียบร้อยแล้ว ติ๊กก็จะจัดใส่จานนะคะ เดี๋ยวขอเอาจานก่อนจ้า เรียบร้อยค่ะ ข้าวผัดปลาแซลมอนน่ากินไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจติ๊กด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีจ้า